พี่ชื่ออะไรจ๊ะ
พี่ภัทรค่ะ
พี่ภัทรออกมาขายตั้งแต่กี่โมง
สองโมงครึ่งถึงสามโมงค่ะ ขายก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะ
ขายเฉพาะวันจันทร์กับวันศุกร์เนาะ
ใช่ค่ะช่วงนี้โควิด
แล้วเนี่ยในหม้อนี้ใส่อะไรบ้างอะพี่
ก็มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำเกลือรสดีน้ำตาลปี๊บแล้วก็ไม้พะโล้
เลือด ไส้ เต้าหู้
จะมีหมูกรอบมีหัวใจมีไข่มีหมูค่ะเส้นก๋วยจั๊บกับเส้นหมี่สองอย่างส่วนมากคนจะกินเส้นก๋วยจั๊บเยอะเส้นหมี่ไม่ค่อยนิยม
อ๋อ เพราะว่ามันเป็นก๋วยจั๊บไง
ใช่
พี่ภัทรขายมานานเท่าไหร่แล้ว
โอ้สิบกว่าปีแล้ว
ขายมาสิบกว่าปีแล้วเป็นคนที่นี่ป่ะคะ
ไม่ใช่คนแม่กลองค่ะ
อันนี้เป็นเส้นหมี่ เส้นหมี่จะใส่ถั่วงอกเนาะ
ใช่ คนแม่กลองค่ะ
คนไม่กรอก
ใช่ เรามาอยู่ตั้งแต่สองเจ็ด แต่สองเจ็ดเราทำงานท่อมไทยก่อนสามสี่ปี พอดีเรามีลูกไง ไม่มีใครเลี้ยงลูกไง เราก็เลยออกมาเลี้ยงลูก เลี้ยงได้หลายปีเหมือนกัน แล้วก็พอลูกโตหน่อยเราก็มาขายอาหารตามสั่งตรงปากซอย ตรงห้องเช่าปากซอย ไม่รู้จะทำอะไรดี นึกอีกทีน้องสาวมันให้รถเข็นมา เอาขายก๋วยเตี๋ยวขายขายก๋วยจั๊บดีกว่า ขายก๋วยจั๊บมั่งก๋วยเตี๋ยวมั่งแต่เข็นไปขายไปตรงนู้นนะไอ้ตรงปากทางหมู่บ้านเศรษฐกิจอ่ะเราเข็นไปรอบเลยนะสมัยก่อนนะ
อ๋อสมัยก่อนไม่ได้ปักหลัก
ก็ขาย ไม่ได้ปักหลักก็เข็นไปเรื่อยเรื่อยๆจน คนน่ะคนกินน่ะเขาบ่น มาไม่เคยเจออะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีปากทางมั่งตรงนู้นมั่งอ่ะเราก็อยู่กับที่ไม่ได้ใช่ไหมเราก็เออไปดีกว่านะเข้าบ่นหนักๆเข้าไม่เอาดีกว่าปักหลักอยู่กับที่
อืม ปักหลัก
เออขายได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็คิดว่างี้เออช่างมันถ้าลูกค้าอยู่ตรงนี้ก็เลยตั้งให้อยู่ตรงนี้มาตลอดอยู่ตรงนี้มาได้กี่ปีประมาณสองสองปีได้อยู่ตรงนี้แต่อยู่ตรงนู้น
ที่อยู่ตรงที่อยู่ตรงนี้คือเริ่มขายตั้งแต่โควิด
ใช่ประมาณ ใช่ ช่วงนั้นแหละมาอยู่ตรงนี้ไงก็เลย ลำบากไม่ใช่ไม่ลำบากลำบาก
แล้วเราสู้ไหว
ถึง ไหว
มันลำบากยังไง
เพราะก่อนนี้เรามาเราไม่เคยมีตังค์เลยนะ ก็สู้มาเรื่อยแฟนก็ทำงานโรงงานนี่แหละแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบ ยังไงอ่ะก็ไม่ได้ดีขึ้นอะไรขึ้นเลยอ่ะพูดถึง
เทียบกับทุกวันนี้
ทุกวันนี้สบายแล้ว
ทุกวันนี้สบาย
ถึงเช่าที่ก็ยังสบาย
ทำไมถึงสบาย
ก็ลูกโตแล้วไง
ลูกโตแล้วที่จริงลำบากหรือสบายมันอยู่ที่ใจไหมพี่
ไม่ค่อย ใช่
ลำบากสุดที่ช่วงไหนอะพี่
ช่วงลูกเก๋มากกว่า ลูกคนโตเก๋
พี่ พี่พันมีลูกกี่คน
สองคน
สองคนคนคนโตผู้ชายผู้หญิง
ไม่ใช่
ผู้ชายผู้ชายคู่เลยไหมโอ้ผู้ชายคู่
ใช่แต่คนที่สองนะมันห่างกันหกปี คนโตประมาณ สามสิบสามสิบสามได้แล้วมั้งประมาณ
โอ้โตแล้วทำงานทำงานอาชีพอะไร
ทำงานแหละที่ทำงาน ทำงานได้สองปี
พัดก็ขายของเลี้ยงลูกมาตลอดแล้วสามีทุกวันนี้ก็ยังทำงานอยู่
แฟน แฟน ทำงานก็ช่วยกันนี่แหละ
อันนี้เรียกว่าตั้งตัวได้แล้วไหม
ใช่
ขาดอย่างเดียวคือที่ทาง
มีที่แล้วแต่มันยังไม่มีปัญญาปลูก
ทุกวันนี้อะพี่มันมีคนที่ท้อแท้กับชีวิตอะแล้วแล้วรวมไปถึงคนที่เขาโดนภาวะโควิดเนี่ยพี่
อืม
พี่ว่าถ้าถ้าพี่เป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจเขาได้อะ ขอกำลังใจให้เขาหน่อยได้ไหม
ต้องยังไงอ่ะเราก็ต้องสู้ให้ได้ใช่ไหม เรามีชีวิตแล้วอ่ะเราก็ต้องสู้ต่อไปให้ได้ถ้าสู้ไม่ได้เราทำไงอ่ะพอไปเราก็ชีวิตเราก็อยู่ไม่ได้ไงเข้าใจปะ คนมันมีภาระทุกคนเราก็สู้ถึงที่สุดนะ
ปัญหาใครปัญหาเขาเนาะ
ใช่
มันไม่มีสูตรสำเร็จในชีวิตว่าเราจะต้องแก้ปัญหานี้ด้วยวิธีไหน
ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่ากำลังใจสำคัญ
ใช่กำลังใจแบบครอบครัว แล้วคนรอบข้างด้วยแต่เราดีอย่างคือเพื่อนดีแล้วเราทำอะไรเงี้ยมันก็มีคนช่วยสนับสนุนมีอะไรเงี้ยมันไม่ทิ้งกันไงแต่เราส่วนมากเราจะเป็นผู้ให้มากกว่า
กำลังใจจากคนรอบข้างก็สำคัญ
ใช่ใช่อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวเราเองนี่แหละ
ใช่
อ่ะพี่
อืม
ชวนคนไปกินก๋วยจั๊บพี่หน่อย
<laughs> ซอยไทยดำเพชรเกษมหกเก้าแยกสาม เราจะขายจันทร์กับศุกร์สองวัน